หนึ่งปีเราจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะ ลูกค้าจะชอบผมสั้นๆ แล้วก็ทรงหยิกๆค่ะ ลูกค้าบอกว่าพอได้ดัดผมหยิกแล้วก็ไม่ชอบผมตรงอีกเลยค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ สภาพผมของลูกค้าเป็นผมเส้นเล็กลีบแบนค่ะ ลูกค้าก็เลยอยากดัดเพิ่มเนื้อผมให้ดูผมมีความหนาขึ้นค่ะ เคสนี้หลังจากที่เจี๊ยบเช็คสภาพผมของลูกค้าแล้วนะคะ สภาพผมของลูกค้าเป็นสภาพผมค่อนข้างที่จะแข็งแรงค่ะ ก็เลยจะทำสีพร้อมกับการดัดไปด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนที่เจี๊ยบจะพาลูกค้าไปสระปรับสภาพผมก่อนการดัดนะคะ เจี๊ยบจะตัดความยาวตรงส่วนที่ทำไปแล้วของปีที่แล้วออกก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็พาลูกค้าไปสระแล้วก็ปรับสภาพก่อนการดัดค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ เจี๊ยบจะทำสีก่อนค่ะ หลังจากที่ทำสีเสร็จแล้วนะคะ เจี๊ยบก็จะมาเริ่มขั้นตอนของการใส่น้ำยาดัดนะคะ เคสนี้จะเป็นงานดัดดิจิตอลค่ะ เจี๊ยบจะใช้น้ำยาดัดของฟาเกอร์นะคะ จะผสมเป็นสูตรปานกลางค่ะ ในการใส่น้ำยานะคะ เจี๊ยบจะใส่น้ำยาให้ห่างจากโคนประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ ไม่ใส่ให้ชิดโคนนะคะ ไม่งั้นจะทำให้โคนผมหักได้ค่ะ พอหลังจากที่เราใส่น้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทิ้งเวลาเอาไว้ค่ะ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะสำหรับเคสนี้ พอทิ้งเวลาไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วเจี๊ยบก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นของเส้นผมค่ะ ถ้าเราเช็คความยืดหยุ่นแล้ว การคลายตัวของผมยังน้อยอยู่ก็สามารถต่อเวลาไปได้อีกนะคะ เพราะว่าสภาพผมของแต่ละเคสแต่ละคนคือความแข็งแรงของเส้นผมจะไม่เหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นเวลาที่ไม่ตายตัวนะคะ สำหรับเคสนี้หลังจากที่เช็คความยืดหยุ่นได้แล้วพร้อมที่จะดัดได้แล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปล้างน้ำยายืดออกนะคะ แล้วก็บำรุงเชื่อมแกนให้กับลูกค้าค่ะ แล้วหลังจากนั้นเจี๊ยบก็จะมาตัดแต่งทรง ให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้จะเป็นการตัดแต่งไล่ layer ค่ะ ลูกค้าชอบลอนเยอะๆเคสนี้เจี๊ยบก็จะไล่ layer สูงนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นทรงที่ลูกค้าต้องการลอนนะคะ การไล่ layer ก็ควรจะไล่ layer ช่วงบนให้สูงนิดนึงนะคะ ให้เห็นชั้นผมหลายๆชั้นนะคะ พอดัดขึ้นมาแล้วชั้นลอนคือจะ เห็นชัดแล้วก็จะสวยค่ะ หลังจากที่ตัดแต่งทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนของการม้วนแกนค่ะสำหรับเคสนี้นะคะเจี๊ยบจะใช้แกนเบอร์สิบสองแล้วแล้วก็สิบสี่ค่ะ ใช้แกนที่เล็กสุดเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ลอนหยิกๆ คือเคสนี้ผมลูกค้าเส้นเล็กด้วยอะค่ะ การขึ้นลอนค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเลยต้องใช้แกนเล็กนะคะ ม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาลูกค้าเข้าเครื่องได้เลยค่ะ เข้าเครื่องครบเวลาแล้วก็ปล่อยให้แกนเย็นค่ะ พอหลังจากที่แกนเย็นเสร็จแล้วก็จะมาแกะแกนออกให้ลูกค้านะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาใส่ตัวล็อกลอนค่ะ ในการใส่ตัวล็อกลอนนะคะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้เป็นสูตรน้ำค่ะ แล้วก็ทิ้งเวลาเอาไว้สิบนาทีนะคะ พอหลังจากที่ครบเวลาสิบนาทีแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปล้างสระด้วยแชมพูแล้วก็ปรับสภาพหลังการดัดค่ะ ดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มขั้นตอนของการเซตทรงนะคะ ก่อนที่เราจะเซตทรงในทุกๆ ครั้งสำหรับงานผมดัดหยิกนะคะ เจี๊ยบจะใส่เซรั่มจับลอนให้กับลูกค้าก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานดัดเย็นหรือว่างานดัดดิจิตอลนะคะ จะช่วยบำรุงผมให้กับลูกค้าค่ะสำหรับเคสนี้หลังจากที่ดัดเสร็จแล้วเจี๊ยบก็จะเซตแบบสองลอนนะคะสำหรับงานดัดดิจิตอลนะคะ ลูกค้าสามารถกลับไปเซตเองที่บ้านได้ง่าย ๆ ค่ะ ก็คือใส่เซรั่มจับลอนแล้วก็ปล่อยแห้งเอง หรือว่าจะเป่าพัดลม หรือจะเซตสองลอน ลูกค้าสามารถทำเองได้นะคะ ลอนก็จะสวยแตกต่างกันไปค่ะ จะดูแลไม่ยุ่งยากนะคะ จะไม่เหมือนกับงานดัดเย็นค่ะ ถ้าเป็นงานดัดเย็นจะเซตได้ยากกว่าค่ะ ดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานดัดดิจิตอลเน้นลอนพร้อมกับทำสี ลอนก็จะได้สวยๆเด้งๆเลยค่ะ ถ้าเป็นผมที่แข็งแรงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะ แล้วคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ